ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ วันนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ วันลอยกระทงครับ มื้อนี้ก็ เปิดราคา วัวแม่ลูกครับ เปิดราคาให้ครับวันลอยกระทงครับ นะเอาไปเลี้ยงครับนี่แม่ลูกลูกแม่ครับ ลูกหาหกเดือนแล้วครับเป็นตาเลี้ยง แดดกำลังออกครับกำลังส่องยามเช้า ไอ้เบิ่งครับแม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบหนาเลี้ยงครับ ลูกตัวที่สองที่สามนี่แหละกับด้วยนี่แหละครับ เห็นมาดมก่อนครับโอ้ครับ จับได้บายได้ครับ หนาเลี้ยงเคียงดีครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ เบิ่งครับ ได้เครื่องดำเครื่องโบดเบิดแล้วครับ เครื่องดำหูดำทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่นาเลี้ยงครับ แม่สงสัยสิขึ้นนะเพอมีน้ำเมียกน้ำหยังออก เป็นจิ้มบวมๆไหมครับ แต่มันบ่ขึ้นก็คือสิมีท้องเราก็บ่ฮู้เฮาบ่ได้ตรวจเอาลูกใหญ่แล้ว ก็ซั่นก็ คือว่าเอาไปก็สิได้ทับเลยล่ะครับเบิ่งแล้ว โอ้โหว่านเห็นน้ำ ออกแล้วก็เป็นบวมๆครับ เบิ่งครับ เปิดราคาลดลงให้พี่น้องไปเลี้ยงครับ สองหมื่น ห้าพันห้าร้อยครับ พร้อมส่งส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับ เบิ่งครับ นั่นแหละผมใช้ธรรมชาตินะครับนี่ เน้นธรรมชาติครับ สนใจก็ทักมาโทรมาผมส่งให้เลยครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับเมื่อไทยกลางเขานี่แหละครับนี่แหละเลี้ยงดีรับประกัน แข้งขารับประกันเดือนหนึงอะครับบ่ต้องห่วง ครับ พ่อเลี้ยงครับนี่เมื่อไทยกลางเขาเลี้ยงง่ายกินง่ายน่าเลี้ยง ใช้เบิ่งครับเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังอะครับหาง ลามลึกอะครับหางเสียฮอด ขั้วหางดีครับ แดดกำลังออก หกโมงกว่าๆเนี่ยครับนี่แหละถ่ายเลยถ่าย ผมสิลงให้ตอนเช้าเลยครับ เดี๋ยวใส่แว่นตากัน นี่เอา ตาก็เริ่มมัวแล้วล่ะแล้วเบียก็เลยต้องขับรถได้อยู่เดินทางได้ครับมันสายตาไกลใช่ไหม แต่มันไกลๆนี่เริ่มเป็นมัวๆไหม ครับ ผมสิวนให้เบิ่งรอบๆครับ ครับ ครับ นี่ครับครับ ทางนี้ก็ย้อนแสงครับแดดกำลังส่องครับ เดี๋ยวทุกวันไหนเบิ่งครับ แป๊บเดียว ครับ นั่นละเออ ครับ ครับ เบิ่งครับครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีฮอดบ้านเลยครับ นั่นละ ใจก็โทรมาเลยครับ นี่เป็นตะเลียงครับคู่นี้ครับพอลูกมันใหญ่แล้วครับ ผมก็ว่าผมอยู่ในงัวสองตัว ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทน้อยๆหนึ่งครับ คุ้มครับ เอาไปก็เมื่อโดนอ่ะ สิซื้อสองได้สามก็ได้ก็บ่ฮู้ครับเออไปทับเอาอีกก็ได้ โอ้บ่ฮู้ นั่นล่ะ เลี้ยงดีกินหญ้าดีดีว่าน แปดมิลลิเลย อยู่หม้องใดก็ได้ เสียหิว นี่ก็เอาออกคอกซะเช้านี่ เดี๋ยวต้นซาดเมื่อตัวใดมากก็ได้มันบ่ค่อยได้กินเนาะ โอ้ยหญ้ากินนะแม่ นี่หญ้าเกี่ยวข้าวแล้วไหมนี่มันก็พอได้เล็มอยู่ล่ะแต่ว่าอีกจัก สิบมื้อไปหาเครื่องเดือนไปนี่แปดมิลลิล่ะครับผมว่าเบิ่ง ปีใหม่แล้วก็สิได้เล็มตอกเฟียงล่ะติ แล้วก็ได้มันโอ้ย เฮ็ดหญ้าครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีโดยอีสานครับ ครับ นี่ถือว่าคุ้มครับถือครับ งัวแดงซ้ำบ่แม่นงัวขาวงัวหยังซ้ำครับงัวแดงครับเป็นตาเลี้ยงครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับอยากมาเบิ่ง ตัวจริงก็ได้คันอยู่ใกล้ๆครับ บ่ทันได้ไปไสมาไสก่อนครับนั่นล่ะ ว่ามันน่าเลี้ยงน่าเก็บดอกครับ งามครับ ลูกห้าหกเดือนแล้วครับ นี่มีเงินมีหม่องเลี้ยงก็ซื้อเลยครับเก็บซื้อของไว้ดีกว่าครับ ตั้งแต่ เอามาติดตัวไว้ก็บ่เหลือดอกเงินก็ได้ มีแต่คนจ้องครับ ยากนำเงินนำทอง ครับ เอาครับผม ผมก็เหรอที่ครับเอา ครับก็ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปด้วยครับผมกับสุภาพครับ ช่องสุภาพฟาร์มครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ